สวัสดีครับทุกคนผมชื่อชินจังอายุ ยี่สิบ ปี เป็นโอเมก้าที่ท้องได้ ส่วนผมจะท้องกับใครรอฝากทุกคนติดตาม และไปดูเรื่องราวของผมได้เลย สายแล้วเราแค่วันแรกก็จะสายแล้วหรอเนี่ย
นี่นายเดินระวังไหลที่รีบไปไหนหรอ
ทำให้คนนี้มีกลิ่นอัลฟาจังๆวะเนี่ย ขอโทษครับพอดีผมรีบไปสมัครงาน
ทำไมกลิ่นของผู้ชายคนนี้แปลกๆวะ
ใจเย็นอีกนานไหมพ่อหนุ่ม
ขอโทษครับขอโทษครับ
คนต่อไปเข้ามาได้
สวัสดีครับ
เชิญนั่ง แนะนำตัวได้เลย
ผมชื่อชินจังอายุ ยี่สิบ ปีเรียนจบออกแบบกราฟิกครับ ส่วนข้อมูลที่เหลืออยู่ในแฟ้มเอกสาร
ตรงตามที่เราต้องการเลย แต่ว่าพ่อแม่เธอทำงานอะไร
เออคือพ่อแม่ผมเป็นสาวไร่ชาวสวนครับ
จนแบบนี้ไม่รับดีกว่า เดี๋ยวจะเสียภาพลักษณ์บริษัท อ๋อตอนนี้เต็มแล้วเสียใจด้วยนะ
อ้าวเมื่อกี้ยังบอกตรงตามที่ต้องการเลย
ก็ตอนนี้มันเต็มแกจะทำไหมหรอ
นี้ที่นี้เขาคัดคนเข้าทำงานแบบนี้หรอ
ใช่ถ้าแกอยากทำงานที่นี้จ่ายมาสองหมื่นฉันจะพิจารณา
อะไรนะคุณจะไม่ได้เงินจากผมสักบาทเลย
งั้นแกก็ใส่หัวไป
ไปแน่ไม่ต้องไล่
จนแบบนี้คิดจะทำงานที่บริษัทอันดับหนึ่งได้ไง
เอานี่นายคนที่เดินชนฉันเมื่อกี้นี่วะ
ผมขอโทษครับ
ช่างมันเถอะว่าแต่นายมาทำอะไรที่นี่
มาสมัครงานครับ
เป็นในบ้านทำไมทำสีหน้าหงุดหงิดแบบนี้
นายทำงานที่นี้หรอ
ใช่ใช่มีอะไรหรอ
คนที่นี่เขารับคนเข้าทำงานด้วยความสามารถหรือเงินหรอ
ความสามารถสิ้นเงินเกี่ยวอะไร นายขอดูประวัตินายหน่อย ข้อดีตรงตามที่เราต้องการเนี่ย
ก็ใช่แต่เขาบอกไม่รับ ถ้าอยากให้รับจ่ายเงินมาสองหมื่น
บริษัทเราไม่มีกฎอะไรแบบนี้นะงานนายทับเรามา
ยังจะมีหน้ามาอีกหรอกูบอกว่าไม่รับคนจนเข้าทำงาน หรือเปลี่ยนใจจะจ่ายเงินให้สองหมื่นว่าแล้วคนอย่างแกไปไหนไม่รอดหรอก
ไม่อยากจะรู้นะว่าบริษัทเรามีกฎอะไรแบบนี้ด้วย
ท่านประธานมาได้ไงเนี่ย
ถ้าวันนี้ผมไม่มาดูบริษัทคุณไม่รู้ว่าบริษัทผมเป็นของคนอื่นไปแล้ว
ไม่ใช่ค่ะท่านประธานบริษัทท่านประธานก็คือบริษัทท่านประธาน
แต่ผมไม่มีกฎว่าไม่รับคนจนเขาทำงานนะ ผมรับคนเก่งคนที่มีความรู้ความสามารถไม่ใช่ชุดแล้วไม่รับรวยถึงรับรู้ใช้เส้นสายอะไร
ฉันขอโทษท่านประธานฉันผิดไปแล้ว
คุณโดเละออก
แต่ท่าน
ออกไปก่อนที่ผมจะให้รปภมาลากคุณออกไป
นี้ไอ้ชินจังมึงทำให้กูต้องโดนไล่ออก
นี้นายเป็นประธานบริษัทนี้หรอ
คงไม่มันก็เห็นอยู่ฉันเลยเขาวักได้
เรื่องวันนี้ขอโทษด้วยนะ
นายนี้เป็นแต่ขอโทษเราฉันได้ยินทั้งวันเลย
ก็ผมรู้สึกผิดว่าแต่นายรับผมเข้าทำงานได้ไหม
ได้สิ
เย่เย่ขอบคุณนะ
แต่นายมาทำหน้าที่เป็นเลขาของฉันนะ
คือผม
เดือนละสิบล้าน
ผมยินดีรับใช้ครับ เริ่มงานตอนไหนรอท่านประธาน
ตอนนี้เวลานี้เลย
ครับผมท่านประธาน งั้นผมไปห้องน้ำเดี่ยวมานะ
เดี๋ยวก่อน จะรีบไปไหนกัน
ทำให้หัวใจเราเต้นแรงจังหวะ ขอบคุณนะไปก่อนละ
ทำไมเรารู้สึกแปลกๆจังวะหรือว่าเราจะชอบเขาแล้ว
ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะเดี๋ยวมาต่อใครชอบกดหนึ่งมาจะรีบต่ออยากให้ทำเรื่องแนวไหนบอกนะ